สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ วิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่กี้จะมา แชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็แนะแนวเรื่องอาชีพแล้วก็เรื่องการศึกษาให้กับน้องๆด้วยนะคะก็เห็นบ่นว่าไม่ค่อยมาช่องนี้เลยนะคะก็มาบ้างก็ไปนั่งคิดว่าจะพูดเรื่องอะไรดีก็เอาเรื่องนี้ก็แล้วกันนะคะแนะแนวเรื่องอาชีพแล้วก็การศึกษานะคะ พี่แนะนำว่าให้น้องๆเนี่ยคิดเรื่องอาชีพแล้วก็การศึกษาเนี่ยตั้งแต่ประถมเถอะนะคะเพราะว่าพอมัธยมเราก็จะได้มีเวลาในการศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็จะได้รู้ว่าวิชาไหนเนี่ยเราจะต้องใส่ใจมากเป็นพิเศษนะคะแล้วก็พอมหาลัยเราจะได้เลือกเส้นทางถูกนะคะแต่ว่าสำหรับน้องนะคะที่ยังอยู่ในวัยมัธยมศึกษา น้องๆที่อยู่ในวัยมัธยมศึกษาแล้วเนี่ยก็โอเคนะคะยังไม่สายเกินไปนะคะที่จะเลือกอาชีพของตัวเองหรือที่จะเลือก คณะหรือการศึกษาในระดับสูงกว่านั้นขึ้นไปว่าจะเรียนอะไรดีนะคะหรือจะทำอาชีพอะไรดีกันนะคะก็คิดเอาไว้แต่เนิ่นๆเลยนะคะ พี่จะบอกว่าทุกอาชีพนะคะสามารถทำเงินให้เราหมดแม้แต่ชาวนานะคะถ้าเราจริงจังจริงๆอ่ะคือถ้าเราทำแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะแม้แต่อาชีพชาวนาเนี่ยก็ทำเงินให้เราได้เหมือนกันนะคะอาชีพแม่ค้านะคะแม่ขายออนไลน์หรือว่าอาชีพอื่นๆนะคะคือถ้าเราอยู่ในสังคมเล็กๆอ่ะอย่างเช่น สังคมชนบทแบบที่พี่อยู่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอาชีพอะไรเยอะแยะใช่ไหมเราก็ต้องไปดูในสังคมเมืองแล้วตอนนี้นะมันเปิดกว้างมากเลยก็คือในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีให้เราทุกอาชีพมีให้เราทุกอย่างเลยนะคะให้เรา search หานะคะก็อาชีพที่ พี่รู้จักเนี่ยก็จะมีชาวนานี่แหละเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง ชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะก็เป็น farmer เนี่ยแหละชาวนาชาวสวนชาวไร่เนี่ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะคะพอถ้าเราเข้าไปทางเนี้ยทางเกษตรกรเนี่ย แล้วเข้าไปในอาชีพเกษตรกรเนี่ยเราก็ต้องไปดูอีกว่าเศรษฐกิจเนี่ยเขาขายอะไรได้เงินนะคะหรือว่าแถวแถวแถบที่น้องๆทำอยู่เนี่ยสินค้าเศรษฐกิจตัวไหนนะคะมันกำลังบูมแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนทำนะคะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะคุณก็จะต้องมีการวิจัยตลาดกันทั้งนั้นเลยนะคะพูดง่ายๆก็คือต้องไปส่องชาวบ้านเขาว่าชาวบ้านเขาทำอะไรแล้วก็สินค้าอะไรขาดตลาดแล้วเราก็ทำแบบนั้นออกมานะคะสินค้าการเกษตรก็เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าพ่อแม่เราทำนาเราก็จะทำนาทุกๆบ้านทำนาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปดูสินค้าเศรษฐกิจอย่างอื่นนะคะ ลองดูนะคะบางคนก็ชอบเล่นวัวนะคะ ดูตลาดวัวดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เห็นเด็กคนนึงนะคะอายุไม่เยอะนะคะที่ไปออกอะไรซูเปอร์เทนอะไรอะที่ รู้เรื่องวัวหมดเลย อันนี้ก็คือเป็นความสนใจของเขานะคะ แล้วก็อาชีพต่อมาก็คืออาชีพที่แบบว่าทุกคนเนี่ยก็ใฝ่ฝันก็คือข้าราชการนะคะ ข้าราชการใกล้ตัวที่สุดน้องๆก็คือครูใช่ไหมคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยก็จะมีแต่ครู นักเรียนก็จะพบ เพื่อนๆก็จะพบครูนะคะ มากที่สุด ก็จะมีหลายๆคนนะคะ เลยกลายเป็นว่าอยากที่จะเป็นครูนะคะ ก็แน่นอนแหละ มีความมั่นคงมากมายนะคะ แล้วก็เป็นอาชีพที่ มีความ จะต้องรับผิดชอบชีวิตของเด็ก แล้วก็รับผิดชอบหลายๆอย่างอยู่กับเด็กอ่ะ ก็คือต้องมีความรักเด็กนะคะ แล้วก็มีความหวังดีกับเด็กมากๆนะคะ เรื่อง ความมั่นคงเนี่ยแน่นอนว่ามีความมั่นคงนะคะ เงินเดือนก็ไม่มี ข้อขัดข้องอะไรนะคะ อาจจะไม่ได้มากนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่เงินเดือนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตำรวจทหารนะคะ ข้าราชการได้หมดเลยนะคะ บางคนอยากเป็นตำรวจ บางคนอยากเป็นทหารนะคะ ก็ดูเอานะคะ เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียมีเยอะมากนะคะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าน้องๆชอบเนี่ย น้องๆก็เริ่มขายได้เลย เริ่มขายตั้งแต่น้องๆอยู่ มัธยมประถมอะไรเงี้ย น้องๆเริ่มขายได้เลย เขาไม่มีจำกัดอายุนะ ทุกวันนี้น้องๆมี บัญชีโซเชียลมีเดีย มีบัญชี Facebook YouTube น้องก็เริ่มขายได้เลย แล้วก็ลองดูว่า เราชอบไหมนะคะ แล้วไม่ต้องหวังผลกำไร เพราะว่า ในช่วงแรกๆที่น้องๆขายอ่ะ น้องๆยังไม่มีประสบการณ์ มันเป็นแค่การทดลองว่าเราชอบหรือเปล่า ไม่ต้องไปคิดเรื่องผลกำไรนะคะ เอาแค่ทดลองเฉยๆนะคะ แล้วก็อาชีพอื่นๆ ก็อย่างเช่นช่างเสริมสวยนะ ช่างเสริมสวยเนี่ยน้องๆก็ลองดูนะคะ ถ้าน้องๆแบบชอบความสวยความงาม ก็จะเป็นช่างแต่งหน้า ช่างเสริมสวยได้หมดเลยนะคะ อาชีพพวกนี้ดูถูกกันไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพวาดภาพก็ตาม ไม่มีใครดูถูกใครได้เลยนะคะ ถ้าเราจริงจังกับมันจริงๆอะ ทุกอย่างสามารถทำเงินได้ แม้แต่การวาดภาพก็สามารถทำเงินได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูว่าน้องๆชอบอะไรนะคะ แล้วก็ไปทางนั้นให้มันสุดทางนะคะ ชอบร้องเพลงนะคะ หรือว่าชอบเต้นนะคะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าชอบเต้นก็ฝึกให้หนัก แล้วก็ มันมีทางไปแน่นอนนะคะ ชอบร้องเพลงก็ฝึกให้หนักนะคะ รับรองว่ามีที่ไปแน่นอนนะคะ เพื่อนๆที่โรงเรียนของพี่กี้เนี่ย ก็มีคนได้เป็นนักร้องนะ ได้เซ็นสัญญากับแกรมมี่นะ ทั้งๆที่เขาก็เป็นเด็กชนบทเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่ได้ไปเรียนมหาลัยในเมืองอะไรด้วยซ้ำนะคะ เขาก็ไปทำงานโรงงาน แต่ว่าด้วยความชอบร้องเพลงเนี่ย เขาก็ไม่ได้ทิ้งความฝันของเขา เขาก็ยังมีการร้องเพลง แล้วก็ ลง YouTube มีการไปตามประกวดนะคะ ประกวดในที่ที่เขารับสมัครประกวดก็คือเขาไม่ได้ทิ้งความฝันแม้ว่าเขาจะเป็นหนุ่มโรงงานก็ตามนะคะเขาก็ไม่ได้ทิ้งความฝันของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรชอบอะไรนะคะ น้องๆทำให้สุดทางนะคะแล้วก็อย่าหวั่นไหวกับรายทางที่มีคนดูถูกเรานะคะแน่นอนแหละว่าจะต้องมีคนดูถูกเราแน่ๆนะคะ เหมือนกับว่าเราวาดภาพอย่างเงี้ยคนก็จะดูถูกเราว่าเอ๊ะเป็นศิลปินวาดภาพเนี่ย มันจะอดตายไส้แห้งหรือเปล่านะคะหรือว่าร้องเพลงเนี่ยคนก็จะมีดูถูกเราแน่นอนว่าเป็นเต้นรำกินเต้นกินรำกิน หรือแม้แต่พี่กี้เนี่ยทำงานออนไลน์นะคะชาวบ้านชาวช่องเขาก็ยังคิดว่าพี่กี้เนี่ยไม่ได้ทำงานอะไรนะคะอยู่แต่หน้าคอมเล่นแต่คอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะแบบว่าได้เงินยังไงอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะสงสัยว่าแค่นี้ก็ได้เงินหรอมันได้เงินจริงหรออะไรอย่างเงี้ยคนก็จะค่อนข้างดูถูกตอนแรกๆที่เขาไม่รู้ว่ามันทำเงินได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยพอบางทีเนี่ย แม้แต่เป็นข้าราชการเนี่ยก็ยังมีคนดูถูกเลยนะคะบางคนก็ดูถูกว่าข้าราชการเนี่ยเป็นขี้ข้าประชาชนเป็นขี้ข้ารัฐบาลก็มีคนดูถูกทุกอาชีพอะค่ะก็มองซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าให้มันเข้ากับความชอบของน้องนะคะน้องๆชอบอะไรก็ไปให้มันสุดทางเท่านั้นเองนะคะแล้วเดี๋ยวแบบบางทีพี่กี้มีเวลาเนี่ยพี่กี้ก็จะมาทำไลฟ์สดบ้างนะคะถ้ามีเวลาเนาะเมื่อกี้พี่กี้จะมาทำไลฟ์สดแล้วก็ ช่วงที่ไปเที่ยวกับพี่ฝ้ายเนี่ย พี่ก็อาจจะมาทำไลฟ์สดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะจะพยายามมาแต่ว่ามาช่องภาษาไทยไม่ค่อยมีคนดูไงพี่ก็เลยไม่ค่อยมาเนาะมันเหงาๆไงเดี๋ยวผีหลอกอะไรอย่างงี้ไงก็ไปช่องภาษาอังกฤษดีกว่าช่อง Maggie's Journey อะไรเงี้ยมีคนดูเยอะมีคนให้คุยเยอะไงก็เลยไปช่องนั้นเนาะแต่ถ้าช่องเนี้ยช่องกี้โคราชเนี่ยถ้ามีคนดูเยอะขึ้นเนี่ยพี่ก็จะมาในช่องเนี้ยบ่อยๆนะมาคุยกับน้องๆภาษาไทยน้องๆคนไทยอ่ะบ่อยๆก็แล้วกันนะคะ วันนี้เอาแค่นี้แล้วกันพี่กี้จะเริ่มทำงานละ แค่นี้นะ